เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้เนี่ยเราก็มากันกับ Minecraft ผีกันอีกเช่นเคยนะซึ่งในวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่เราเนี่ยมาเล่นกันเป็น part ที่ 3 แล้วนะคะเห็นเขาว่ากันว่าบ้านของเราเนี่ยโคตรน่าขัดใจเลยนะพี่ก็เลยไปปรับปรุงนิดหน่อยนะไม่ได้มีอะไรมากหรอกประตูก็ยังเหมือนเดิมค่ะนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเรามีกล่องแยกของแล้วนะคะทุกคนนี่คือก้าวแรกของพวกเรา <laughs> แกเป็นใคร <laughs> ทุกคนตบมือค่ะ นี่คือก้าวแรกเลยนะคะที่พวกเราเนี่ยเริ่มมีระเบียบนะคะปกติเนี่ยชีวิตไม่เคยมีอะไรดีๆแบบนี้เลยนะคะนะพูดถึงเรื่องชีวิตของพวกเราเนี่ยเราก็มีภารกิจเหมือนกันใน part นี้นะคะโอเคครั้งนี้นะเรามี2ภารกิจหรือว่า2สถานที่ที่เราจะต้องไปกันนะสถานที่แรกเลยก็คือเป็นวิลเลจหรือว่าเป็นหมู่บ้านนะคะและก็สถานที่ที่2เป็น mineshaft คิดว่าเดี๋ยวในตอนครึ่งแรกนี้นะพวกเราเนี่ยจะใช้ชีวิตกันอยู่สบายๆก่อนนะคะเตรียมความพร้อมลงถ้ำใต้บ้านของเราอีกแล้วเช่นเคยนะซึ่งจริงๆถ้ำของพวกเราเนี่ยพี่บอกได้เลยนะว่าโคตรมันมากๆคือพี่ไปถ้ำที่อื่นเนี่ยไม่มีที่ไหนจะมันเท่ากับถ้ำใต้บ้านเราอีกแล้วนะคะทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวนะผีพี่หายไปไหนเดี๋ยวไอ้ผีอันเล่มันอยู่ไหนอะไอ้รูปพิงนั่นคืออะไรใครมาปักป้ายบ้านอะไรเนี่ยคลิกมี ควยอยู่ขุดมันเล่นอยู่ในแกป้ายบ้าบออะไรฉันไม่สนใจหรอกแกจะน่ากลัวผีเหรอ ไหนๆเราก็ได้ป้ายมาแล้วเราขอติดป้ายหน่อยแล้วกันนะคะนี่คือแดนของพี่เติ้ลไตเติ้ลโฮมนะคะทุกคน อุ้ยบ้านเรามาแล้วนี่เห็นไหมนี่เอ๊ะนี่ไม่ใช่ไตเติ้ลนะคะอันนี้คือบ้านของพวกเราเลยนะคะนะนี่ประตูก็เหมือนเดิมค่ะประตูนี้กันผีได้นะคะแล้วไอ้ผีตัวนั้นเนี่ยมันก็คิดว่านี่คือบ้านของเราจริงๆนะถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเตียงแต่ว่ามันก็คงจะเห็นถึงความพยายามที่เราจะให้บ้านอันนี้เป็นบ้านแบบจริงๆพูดถึงเรื่องบ้านเราก็ต้องมีเตียงใช่ไหมล่ะนะถ้าเป็นเตียงอย่างนั้นเหรอโอ้ยฉันหาที่วางเตียงไม่ได้เลยอ่ะพี่ว่าเราอาจจะต้องเนรมิตตรงไหนสักอย่างหนึ่งสักที่หนึ่งนะคะไว้ให้เป็นที่วางเตียงเนาะอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้โอ้พี่ว่าโอเคเลยนะตรงเนี้ยถึงที่นอนมากเนี่ยมาปุ๊บเช็ดเท้าไปทำอาหารแล้วก็มานอนคลุกฝุ่น คนดูถามว่าจะทำชั้น2หรือเปล่าชั้น2อาจจะให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะเพราะคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงนี่มีแค่นี้ก็มากเกินพอแล้วค่ะนะคือตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลาตอนเย็นนะพี่คิดว่าเราเนี่ยควรที่จะใครมันวางอะไรอีก เป็นหนึ่งนะคือพี่ว่าจะไปทำอาหารโอ้โหมันไปบ้าอะไรตรงนั้นนะเป็นบ้าเหรอโอเคทำหม้อก่อนนะคะแล้วก็เป็นซุปมะเขือเทศแล้วกันเพราะว่าต้นมะเขือเทศตอนที่พี่เนี่ยเล่นหลังไม้นะค่อนข้างที่จะออกดอกออกผลเยอะเลยนะคะนะโอเคก็คิดว่าน่าจะได้มาเยอะเลยเนอะอุ้ยฝนตกด้วยทุกคนแล้วนี่ก็ฝนตกแล้วจะคิดว่ามันก็สมควรที่เราจะไปข้างล่างกันเพื่อจะไปหาโรงหาแร่เป็นไงบ้างต้มเสร็จแล้วเร็วมากทุกคนดูสิโคตรเร็วเร็วโคตรเอามา แล้วก็นี้เก็บเลยค่ะทุกคนโอเคแล้วก็ทำกระทะนิดนึงนะทำเผื่อไว้ก่อนเผื่อว่ามันจะเจ๊งคามือเราอะไรอย่างนี้เนาะโอเคพี่พร้อมแล้วทุกคน พี่พร้อมมากๆถ้าเกิดว่าเราถือ2อย่าง2ข้างเลยล่ะ โอ้ my god <laughs> <laughs> คือมันจะอยู่หรือผีเนี่ยนะไปทุกคน let's go อาหารเราพร้อมมาก ลงไปข้างล่างแป๊บ ผีหินอย่าผวน คือตอนนี้นะคะเราเนี่ยปลดล็อกอาวุธใหม่แล้วนะคะคือเป็นไม้กางเขนนะคะนะ ก็คิดว่าเอ้ย อะไรอะเฮ้ย ทุกคน ครั้งแรกที่ทางลงบ้านของเรามันมีตัวบ้าเลยรู้มันห้อยหัวนี้มาเอากระดูกหน่อยแล้วกันกระดูกของพวกเราจะได้เอาไปเลี้ยงหมาในอนาคตนะคือพี่ไม่แน่ใจนะคะว่าวันนี้พี่จะรอดหรือเปล่านะครั้งก่อนเนี่ยพี่เก่งเกินนี่เอานี้ก่อน ต้องเอามาทำให้กางเขนเพิ่มนะคะ เลสโตนของโคตรดีมองรอบๆดีๆนะคะคือเราจะได้ไม่ต้องไปมองไอ้ตัวนั้นไงไอ้ตัวผีนั่นน่ะไอ้ผีดนตรีอ่ะไอ้เก้าอี้ดนตรีพี่ไม่ชอบมัน เฮ้ยพี่ฮี พี่ฮี โอ้พี่ฮีคิดถึง เสียงตัวอะไรพี่ฮีเดี๋ยวไปหาพี่ฮีก่อนพี่ฮีไม่ใช่ว่าพาเพื่อนมานะคะไม่เอานะยืนนิ่งเลยนะอุ้มได้ปะ ขออุ้มหน่อยนะคะอุ้มพี่ฮีได้ปะโอ้พี่ฮีหนีพี่ฮีหญิงแหละ โอ้ยมาชาร์ปนี่ เอ้ยมาชาร์ปใต้บ้านเราเลยคือเราต้องฝ่าดงอันนี้ไปค่ะดงแมงมุมนรกนะคะมันมีตัวหนึ่งนะที่พี่กลัวที่สุดเลยคือพี่กลัวไอ้แมงมุมพิษนะคะมันโหดมาก เนี่ย มันเกิดไปเนี่ย ไม่เอานะอย่าเกิดนะแต่พี่ว่าไม่มีอะไรหรอกที่เนี่ยไปดีกว่าจริงๆพี่แบบอยากจะลงมาเพื่อที่จะได้หาแบบแร่ใหม่ๆนะคะ กับเจอผีบางตัวอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าถ้าไม่เจออะไรก็ถือว่ากำไรพี่แล้วกันนะโอ๊ยแปลกจังทำไมวันนี้มาไม่เจอผี หรือว่า พี่ว่ามันไปนอนทุกคนเชื่อปะมันไปนอนขอกฟีขอกฟีขอกฟีอยู่ ว้าย ฟ้าร้องได้ไงในเมื่ออยู่ในถ้ำอ่ะ ความเป็นจริงอยู่ที่ไหนเฮ้ยซอมบี้ทำไมแกเกิดบ่อยจัง เฮ้ย พี่ว่าแปลกๆนะคะทำไมฟ้ามันร้องงั้นน่ะ ฟ้ามันร้องทางนี้นะคะแสดงว่า อยากให้เราไปทางนี้หรือเปล่าแต่พี่ถือไม้กางเขนก่อน เฮ้ย เห็นตัวปะ พี่ดูไม่ทันนะเมื่อกี้อ่ะ เอ้ยใครอีกอ่ะ I'm coming ทุกคน มันจะมาเหรอใครจะมาเออจริงไม่มีใครมาหรอกมันหลอกเราเฉยๆมันแค่แบบขู่เราไปงั้นๆแหละแต่ว่าถือไม้กางเขนก่อนนะ นั่นตัวบ้าอะไรนั้น ทุกคนนั่นตัวบ้าอะไรอ่ะ เอาเลยไหม โอ้ยไอซุปซิปินทานมาแล้วทุกคน ไม่มันเอาแล้ว แม่มันมาเร็วมากพี่ว่าพี่ไม่ได้ทัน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 พี่ไม่ได้ว้าพี่โอ้โหตีทีเดียว โกงมากก็เป็นอันรู้กันนะคะว่าในถ้ำของเราเนี่ยตอนนี้คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรมากมายแล้วค่ะนะเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของการพัฒนาบ้านของพวกเราแล้วกันนะอย่างเช่นการเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้นะคะซึ่งระหว่างนี้เนี่ยเติ้ลจะเอาของไปฝากก่อนเพราะว่าเติ้ลจะต้องอุ้มพวกสัตว์อะไรอย่างนี้มาที่บ้านของพวกเราได้เนาะทำไมใครเปิดประตู เดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวมาติดเล่นมาทำฟาร์มกันดีกว่าแต่ว่าฟาร์มของเรายังไม่ได้ทำเป็นแบบเป็นหลักเป็นแหล่งขนาดนั้นนะคะไอ้ฟาร์มคูโบต้าเนี่ยน่าจะต้องมา part หน้าค่ะนะ part นี้ก็เอาแบบฟาร์มธรรมดาไปธรรมดาไปก่อนแล้วกันเนอะ ใช่ไหมลูก แอมุลถ้ามันจะคูโบต้าขนาดนี้พี่ว่าพี่จับมันเลี้ยงดีกว่าแล้วก็ให้ตัวหนึ่งอ่ะมันเดินดีกว่าปะ แล้วก็วัวเอาอีกอ่ะเอามาเยอะเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะขี่จะให้มันขี่กันนะคะโอ้ยแกะนี่ก็เป็นแกะคูโบต้าเหมือนทุกคนดู <laughs> แกะคูโบต้าดูไปดูมาดินึกว่าตึกนะคะ ดูสิ โอ้เลยตัวพวกนี้ก็ยืนนิ่งแล้วมันไม่กลัวหรือไงเนี่ยฮะมันไว้ใจเพื่อนของมันมากเลยนะทุกคนดูแสดงว่าไอ้วัวข้างล่างนี่โคตรแข็งแรงเลยนะคะไก่นี่เรือโนอาวะเนี่ย ยังได้อีกเหรอ ทุกคน <laughs> มันมีตัวอะไรมากกว่านี้อีกไหมอะผึ้งเหรอคือถ้าผึ้งน่าจะไม่ได้นะคะเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยไก่ตัวเล็กกว่าผึ้งนะเห็นหรือเปล่าว่าแม่ถืออะไรแม่ถือสิ่งที่เรียกว่ารวงข้าวยังไงล่ะ เมีย พี่ลืมไป ว่าตัวที่อยู่บนสุดคือตัวที่ควบคุมสมองเราต้องเอาเมล็ดพันธุ์ไปล่อค่ะทุกคนดูนะ เอ๊ะ มันสูงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยพี่ว่ามันน่าจะสูงเกินนะอย่าบอกนะว่า แกคุมไม่ได้เพราะแกมองไม่เห็นหรือว่าอีหมูนี่มันนั่งหรือเปล่ามันเลยคุมไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวพี่ลองดูนะว่าอันนี้ใช้ได้ไหม โอ้มันไม่มามันสมองเหลวกว่าทุกคน ฉันรู้สึกว่านี่คือใครวะเนี่ย ฉันรู้สึกว่า มีบางอย่างไม่ถูกต้องทุกคน ทุกคนเห็นปะ ข้างๆอ่ะ ไอ้นี่มันคือตัวบ้าเฮ้ย โอ้ยไอ้ตัวนั้นก็มีอีก เห็นปะ ดูหน้าตาโอ้โห ปากสั่นนี่คูโบต้าอีกแล้วไอ้พวกนี้มันติดคูโบต้าเนาะโอ้ยหน้าตาอย่างนี้ไม่อยากนั้นเลยแต่ว่าต้องวิ่งแล้วล่ะ เอาแล้วนะทุกคน มันวิ่งกลับหัวกลับหางมันวิ่งถ้ามันวิ่งเราพายเรือเหมือนเดิมทุกคนมันตามเราไม่ทัน มันไม่ทางตามเราทันดู แก เดี๋ยวมันว่ายน้ำไม่ได้เนี่ยเห็นไหมกินซุปเลยไหมกินซุปต่อหน้าเลยว่ายน้ำมาไม่ได้หรอแก น่าจะนานค่ะ นี่ตัวอะไร แมงมุม ไม่ตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้มันอยู่ใต้น้ำเมื่อกี้แล้วนี่คืออะไรเนี่ยแขนเอาเดินสเต็ปมา มันมาไม่ได้เนี่ยไอ้ผีนี่ เนี่ยพี่บอกแล้วบ้านนี้มันกันผีพี่บอกแล้วเห็นไหม มันกัน มันเข้ามาไม่ได้ เห็นไหม มาไม่ได้ตามนั้นโอเคเดี๋ยวเรามาต่อภารกิจกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวเติ้ลจะไปที่หมู่บ้านก่อนแล้วค่อยไปต่อที่ Mineshaft นะคะ ต้องเฮ้ยตัวบ้าอะไรอะไอ้ร้องเพลงเหรอ เฮ้ยมันล็อกคอมันล็อกคอแป๊บนึงเดี๋ยว ไอ้นี่เอาอีกแล้วเหรอพายเรือไปเลยแล้วกันไม่อยากยุ่งกับมันและมันร้องเพลงอยู่นั่นแหละมันไอ้บัลเลรีน่าคาปูชิน่าดูมันติดโกโก้เติ้ลทุกคนดู น่ารักมากเลยอะอะไรนะเดินไปเรื่อยๆนะต้องเข้าไปในป่าอีกแล้วโห ไม่ชอบเลยเข้าไปในป่าเอ้ยแต่ว่าเราจะเจอหมาก็ได้นะแต่ประเด็นคือตอนนี้เติ้ลงงมากเลยว่าไอ้อันเล่ของเติ้ลเนี่ยมันหายไปไหน ไอ้อันเล่คืออุตส่าห์ดีใจที่จะได้มีลูกน้องเป็นของตัวเองนะคือเอามา2ตัวแล้วหายไป2ตัวเลยค่ะ เอ้าทำไมกลืนน้ำลายจะกินหรอไม่ใช่ค่ะตื่นเต้น ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้หมายตรงนี้หรอ อันนี้เราได้ไหม โอ้ยได้2ตัว โอ้ยทำไมมันขู่ว้ายตู่บ้าอะไรนี่มันยืนอะไรเนี่ย วันนี้มาลูกมาเซบาสเตียนอีกตัวหนึ่งชื่อว่าอะไรดีทุกคน ซาบีน่าเซบาสเตียน โอ้โอ้หมาโอ้ยหมาก็เป็นเหรอเนี่ยอะไรเนี่ยหมาคูโบต้าทุกคนขออนุญาตดูหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างขอดูข้างบนก่อนแล้วกันแล้วค่อยลงไปข้างล่างข้างบนไม่มีอะไรนะแต่จริงๆก็เหมาะสำหรับการเอามาทำเป็นบ้านเหมือนกันนะใช่ไหมลูกเอาหมดแหละ sharpness กับ knockback เอ้ยเอามาใช้กับกระทะเราได้นะ แสดงว่าหลังจากนี้ก็มีโอกาสที่เราจะได้เพิ่มพลังของกระทะของพวกเรานะคะนี่สีเหลืองเอาให้น้องเลยแปะสีให้ตัวซาบีน่านะคะอ่ะตัวนี้แล้วกันไหนๆก็เดินมาแล้ว นี่ซาบีน่าอีกตัวหนึ่งเป็นเซบาสเตียน ทำไมมีเพลงอ่ะฮะ ทุกคนมีเพลง มันเปิดเหรอ ทุกคนต้องงงมากเสียงมาจากไหนอะแล้วนั่นคืออะไรอะ น่าจะเป็นแลบนะคะพี่จำได้แต่ว่าเข้าไปหน่อยก็ได้เผื่อว่าเราจะได้เจอของนะถ้ามันมีแลบแถวเนี้ยแสดงว่าหมู่บ้านก็เป็นไปได้เหมือนกันที่อาจจะมีหรือเปล่า redstone มาเยอะเลยอุ้ย Nether wart ทุกคนโคตรเลิศไม่ต้องลงนรกแล้วค่ะคือเติ้ลน่ะไม่เคยปฏิปต่อเรื่องราวของที่นี่เลยนะเติ้ลคิดว่าเขาน่าจะทำการทดลอง ที่เกี่ยวกับ Warden หรือเปล่าเห็นไหม เนี่ยเป็นเชื้ออาจจะแบบคิดว่านี่คือเป็นเชื้ออะไรสักอย่างหนึ่งในห้องทดลองที่ทำหลุดออกมานะคะอุ้ย upside down ใช้ทำให้สิ่งนั้นมีพลังเพิ่มขึ้นเหรอทำไมต้องให้สิ่งนั้นมีพลังเพิ่มขึ้นด้วยอะทำไมอะ เจอแล้วในที่สุดทุกคนเราก็เจอหมู่บ้านสักทีหนึ่งโอ้ยกว่าจะเจอขอบคุณมากเลยอะคิดว่าเดี๋ยวคืนนี้นะเราน่าจะต้องอยู่ที่นี่กันก่อนเนาะแบบพักผ่อนหย่อนใจ หาของแล้วก็ ลองดูดีว่ามีของอะไรให้เรา ค้นหาหรือเปล่าที่นี่นะคะ เฮ้ยหมาขู่อะไร เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่มันเด้งดึงอะไรเนี่ยฮะ เด้งอีกอะเด้ง หมาก็มองมันตลกหรือเปล่ามันตลกไหมเดี๋ยวพี่ลองดูก่อนนะว่าข้างบนเนี่ยมันมีหรือเปล่าแถวแถวหลังคงหลังคา เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ใครอะ พี่คือใครคะเนี่ยพี่มายืนทำอะไรอะ เขียนว่าอะไรอะ พวกเราอยู่ใกล้แล้ว ทำไมไฟดับอะ พี่ฮี พี่ไม่ได้เป็นคนเขียนใช่ไหม อ๋อพี่ฮีตบหน้าอีกแล้ว เฮ้ยทำไมที่นี่มันมีเนี่ย เฮ้ย บ้านหลังนี้มีอะไรเนี่ย หรือว่าพวกชาวบ้านมาหลบกันในนี้หรอ หมามองอะไรกันอะ แล้วทำไมไฟเป็นอะไรคะเนี่ย ลูกเป็นไร มองอะไรแม่ไม่เห็นเลยมองอะไรเนี่ยหมาพวกนี้เขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมองเห็นในสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติเนี่ยให้เอาน้ำลายหมามาป้ายตานะคะมาเลียตาแม่ <laughs> แม่จะไม่เห็นอะไรเลยลูก ไม่มีอะไรเลยทำไมไฟมันดับดับอย่างเงี้ยติดติดดับดับคืออะไรคะอันนี้ไม่น่าจะมีอะไรค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นหมู่บ้านที่เป็นอาจจะเป็นหมู่บ้านผักนะคะมีพวกผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยเต็มหมดเลยตรงนี้ซึ่งพี่อยากย้ายบ้านว่ามีสองหมู่บ้านนะคะมีหมู่บ้านผักสวนครัวหนึ่งแล้วก็หมู่บ้านที่มีไม้กางเขนเฮ้ยไอพี่นี่มาอีกแล้ว โอ้โห คราวนี้แกน่าจะเอาจริงนะเป็นไรลูกไก่ เป็นไรเดี๋ยวตีเลย เดี๋ยว คือหมาไม่ทำอะไรเลยหมาขู่อะไรก็ไม่รู้อยู่ขู่ลมขู่แรง โอ้ my god ไอตาปิดทุกคนเดี๋ยวกางเขนเอ้ยมันกลัวเราไอตัวนั้นน่ะพี่เจอแล้วค่ะ บ้านหลังนี้ มีกล่องนะคะเขาบอกว่าอย่าเปิดกล่องอันนี้เนี่ยเขามีแปะตรงนี้เลยเนี่ยเป็นไม้กางเขนตัวเป็นไม้กางเขนธรรมดานะคะปกติที่เราเจอเนี่ยมันจะเป็นไม้กางเขนแบบกลับหัวกลับหางเป็น upside down นะคะหนังสือที่เขียนโดยชาวบ้านคนไหนก็ไม่รู้และนี่คือเข็มทิศโอ๊ย เจอแล้ว คุณจะเสียใจกับสิ่งนี้ ทำไมต้องเสียใจด้วยล่ะคำเตือนเขาบอกว่าไม้กางเขนอันนี้นะคะถูกเอามาจากเหมืองของอาโมไอเหมืองนั้นนะคะเป็นเหมืองที่ต้องคำสาปค่ะทุกคนเห็นปะไม้กางเขนอันนี้เนี่ยมันจะมีเอาไว้ปกป้องเราแล้วก็ครอบครัวของพวกเราด้วยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเจอมันฉันจะขอเตือนเลยนะว่าอย่าเข้าไปในเหมืองเก่าๆของอาโมนั้นเพราะว่ามันมีความลับที่ดำมืดซ่อนไว้อยู่ ทำไมหมาเต้นร้องอ่ะ หนูขู่อะไรอะลูกโอ๊ยทำไมหมากัดเติ้ลหรอมันตัวอะไรอะ โอ๊ย อะไรอะ หมาผีสิงหรอ เฮ้ย เฮ้ยหมาผีสิงวะเนี่ยอะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมากัด ลูกเป็นไรอะหมาเติ้ลโดนผีเข้าหรอมันอุ้มได้ปะ อุ้มไม่ได้แต่มันเป็นหมาแล้วนะ ทำไงอะเดี๋ยวหมาเราเป็นไรอะ โอ้ยมันไม่ยั้งเลยอะทุกคน มันเป็นบ้าไปแล้วว่าอีหมาตัวนี้อะสมิน่าโดนผีเข้าเหรอลูกมานี่ก่อนไอหางพวง โอเคเซบาสเตียนมาอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยว หายไปไหนแล้วอะ แล้วเซบาสเตียนไปนั่งทำไมลูกอันนี้ไม่ได้ให้เซบาสเตียนนั่ง ไปกันต่อที่เหมืองของอาโมน่าจะเป็นเหมืองอาโมปะแต่เขาบอกเป็นแค่ไม้ชาร์ปเฉยๆนะ เขาจะไม่ไอ้วัวนั้นอยู่ในนั้นน่ะอย่าบอกนะว่าต้องขุดลงไปอ่ะขุดตรงนี้เนี่ยนะถ้างั้นต้องให้หมานั่งก็ล่ะ งั้นเราขุดเลยทุกคนได้เวลาแล้วถึงเวลาพี่เติ้ลขุดนะคะ เจอและ เหมืองอันนี้เหรอเดี๋ยวนะเหมืองของอาโมหน้าตาเป็นไงทุกคนเหมืองของอาโมมันจะเขียนไว้ชัดเจนเลยนะคะว่ามันเป็นเหมืองของอาโมทุกคนเห็นปะรูปอ่ะมันจะเป็นเหมืองอย่างนี้เลยแสดงว่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเรามาถูกทางหรือเปล่านะ แต่ลงมาก่อนแล้วกัน พี่ได้ยินเสียงคนเดินอะแต่พี่ถือไม้กางเขนแล้วนะพี่คิดว่าน่าจะไม่เป็นไร ผีต้องรอให้มันหายไปก่อนไม่งั้นเราไปไม่ได้ค่ะตัวนี้ตีแรงมากตีปุ๊บเราตายเลยถ้ามันจะเฝ้านี้ก็แสดงว่า ไงก็ต้องไปข้างล่างแหละโอเคนะ เอ๊ะเมื่อกี้อะไรอะมีปะ ฮะ ฮะ อะไรอะ มันเฮี้ยนขึ้นตลอดเลยค่ะ ชื่อใครก็ไม่รู้ เทียนติดติดดับดับ แต่ตรงนี้ไม่มีเทียนนะคะตกใจนึกว่าอะไร เฮ้ยตัวอะไรอะ มาได้หรอ มาได้ไหม มันมาได้มันมาได้ผีมา ไปไหนไปไหนลงล่างลงล่าง มันน่าจะมาทางนี้ไม่ได้ค่ะทุกคน มันมีเวลา cooldown อยู่ ถ้าหลบตรงนี้เราน่าจะรอดค่ะ โว้ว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 โหเป็นสถานที่ที่แบบมันเหมาะมากเลยนะคะทุกคนดูความเป็นหินงอกหินย้อยนะคะ แล้วก็ผีก็แบบ มาเป็นจังหวะจังหวะ ไม่ได้กะแต่จะกินเราอย่างเดียวนะคะว้ายเฮ้ยเฮ้ย ไม้กางเขนทำให้ฉันอ่อนแอ Behind พี่ว่าน่าจะใช่เป็นที่เดิม แล้วนี้ล่ะ ตัวอะไรอะ ชิบหายและตัวบ้าอะไรไม่รู้ แป๊บนะ พี่เจอผี เฮ้ย พี่ว่าผีอาจจะไม่มาแล้วก็ได้นะ คือถ้ามันจะมาโหดๆเนี่ยมันน่าจะไปในเหมืองของอาโม่เลยค่ะทุกคน ก็เลยคิดว่าเราอาจจะควรกลับบ้านนะคะตอนนี้เนี่ย ว้าวหวัดดีเพื่อน เดี๋ยวช่วยแป๊บนึง เจ็บไหม เราเป็นเพื่อนกันได้นะ หวัดดี นายดูนอนน้อยนะ ฮัลโหล กินน้ำสักหน่อยไหม คอแห้งหรือเปล่าเนี่ย นาย โอเคดีหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยนี่รู้จักฉันหรือเปล่าเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ยเจอเลย ยังนั่งเหมือนเดิมนี่ตัวน้องยังเหมือนเดิมอ่ะมี ที่นี่ไม่มีอะไรแล้วนะลูกนะอย่าเสียใจเรื่องซาบีน่าเลยแล้วเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะต้องไปกันที่เหมืองของอาโม่นะ เขาบอกว่าเหมืองของอาโม่เนี่ยเป็นที่เริ่มของทุกๆอย่างเลยนะคะคือตอนนี้ทุกอย่างดูเหมือนว่ามันจะเริ่มแย่ลงเรื่อยๆเพราะว่าเราเนี่ยไปเอาไม้กางเขนในกล่องของหมู่บ้านนั้นนะคะ โอ้ นี่อะไรเนี่ย ที่ทำรังผึ้งเหรอโอ๊ยอันนี้แครอทนะทุกคน เบคอน แล้วก็เนื้อแกะนะคะ โอ้มันฝรั่งเต็มเลยแล้วก็ผักกาดด้วยสวรรค์ของคนทำอาหารเลยค่ะที่นี่ ต้นว่าเราเจอแล้วล่ะ บ้านที่ดีของพวกเราแถมมีเบอร์ดี้จากนรกด้วยทุกคนโอเคงั้นเราจบ part กันที่นี่ดีกว่าโน้สวยงามมานี่มาลูกว่าเซบาสเตียนเอาละค่ะก็เดี๋ยวเราจบ part 3เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเดี๋ยวเติ้ลจะพาทุกคนไปที่เหมืองของอาโมกันนะคะก็โอเคใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเติ้ลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้คลิปนี้เติ้ลขอตัวลาไปก่อนนะคะไปแล้วค่ะ bye bye